อุ่น อร่อยไหม
Mm.
อร่อยเห รอ
Good for Hollywood.
<laughs> Very good for Hollywood หนูเอาข้าวเหนียวไหมลูก เห็นบ่ สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้อากาศดีนะคะแม่จ๋าก็เลยไปหาช้อปปิ้งซื้อของกินของใช้เข้าบ้านค่ะ แต่จริงๆแล้วใจคือแบบว่าต้องการอยากจะไปซื้อดินมาไว้สำหรับปลูกของอยู่ในสวนหลังบ้านของเรานี่เองนะคะมื้อนี้อากาศดีมากๆหลังจากที่ฝนตกแล้วก็มีลมแรงมาหลายมื้อแต่ว่ามื้อนี้ก็คือแบบว่าน่าจะพายุน่าจะออกแล้วค่ะพี่น้อง มีแดดดีแล้วก็มื้อนี้แม่จ๋าก็เลยถือโอกาสที่จะเข้าสวน เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในกระถางอยากจะเอาลงดินออกปลูกเนาะ แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์หลายสิ่งหลายอย่างเช่นกันที่แม่จ๋าอยากหว่านเนาะ แต่ว่าบางเทื่อก็คือแบบบางสิ่งบางอย่างเขาจะช่วงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเลตแล้วนะบางอย่างเนาะนั่นล่ะแต่ว่าแม่จ๋าก็เลยแบบมีเวลาก็มีอันไหนพอปลูกได้ก็จะฟ้าวปลูกนะคะ หลังจากจัดเก็บของเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแม่จ๋าก็ฟ้าวแล่นเข้าสวนหลังบ้านเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่านานๆจะมีแดดนะคะ ซึ่งแดดก็คือแบบอย่างที่รู้แหละบางทีมื้อหนึ่งมีสามฤดู อยู่ๆแดดอยู่ๆอ่าฝนจะตกจะหนาวลมแรงก็มีนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องฟ้าวแล่นเข้าสวนค่ะ อันนี้เป็นอ่าสะระแหน่เนาะที่แม่จ๋าปลูกใส่กระถางไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแม่จ๋าอยากเปลี่ยนดินให้เขาค่ะ อยากเปลี่ยนกระถางแล้วก็เลยเอาออกมารื้อเบิ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ทีนี้คือแบบเหมือนจะมีรากเก่านะคะ มีเน่าๆมีหยังแหน่นะคะแม่จ๋าก็จะมาดึงออกแล้วก็คิดว่าจะเอาไปลงแปลงปลูกค่ะ แต่ว่าก็จะปลูกในกระถางใหญ่เพราะว่าอ่าถ้าปลูกทั่วไปก็คือแบบสะระแหน่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เขาแพร่พันธุ์ไวแหมเออและถ้าเราบ่วางแผนดีๆน่ะเขาจะไปกระจายแบบทั่วสวนค่ะพี่น้องบางเทื่อบางอย่างคือเขาหลายเกินไปเขาก็บ่อยากได้เนาะเขาจะรกเกินไปหยังประมาณนี้นะคะ และมื้อนี้มีแดดเสียงข้างบ้านเสียงผู้ใดก็แบบว่าเสียงเครื่องตัดหญ้าค่ะพี่น้องมื้อนี้มีแดดเขาเจ้าก็ฟ้าวพากันตัดหญ้าเนาะบ้านของเราก็เช่นกันนะคะพ่อบ้านเพิ่นก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วไปแล้วล่ะ
Papa, look what here. Oh.
อะไรลูก
I go spielen hier.
ไปไหน
Flugzeug hier spielen.
มาเล่นข้างนี้ เดี๋ยวมันจะไป
No.
น้องอเล็กเพิ่นได้เครื่องบินมาใหม่ที่ว่าเป็นคล้ายๆโฟมนะคะ แล้วก็เพิ่นก็จะแบบว่าซัดขึ้นในอากาศแล้วเขาก็จะร่อน เพิ่นก็แล่นเก็บบัดนี้ก็ร่อนไปค้างบนยอดไม้บนหยังพู้นพี่น้อง เออ แล้วทีนี้พ่อบ้านเพิ่นก็เมื่อกี้ใช้รถตัดหญ้าไปแล้วนะคะรอบหนึ่งแล้วทีนี้เพิ่นกำลังเก็บตกงานนะคะ เอาเครื่องน้อยๆมาตัดเล็มเก็บตกงานเนาะ อันไหนที่รถตัดหญ้าตัดบ่ถึงนะคะ สำหรับงานมื้อนี้ก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> สำหรับงานสวนหลังบ้านของแม่จ๋านะคะ เพราะว่าพ่อกับลูกเพิ่นเร่งรีบเหลือเกินค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากกินปิ้งย่าง อันนี้จะเป็นหอมที่ย่าเพิ่นให้มา เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นบ่ได้ปลูกเนาะ แม่จ๋าก็เลยลองลองหว่านทิ้งไว้นะคะ นี่แหละ แล้วก็ตอนนี้แม่จ๋าก็เคลียร์อิหยังทุกอย่าง ก็เคลียร์ไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็รดน้ำต้นไม้อิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องไปเตรียมของให้พ่อกับลูกเพิ่นอยากกินปิ้งย่างค่ะมื้อนี้ แล้วก็คือแบบอยากกินปุ๊บปั๊บเลยนะ บ่ได้เตรียมตัวบ่ได้วางแผนหยังมาก่อนน่ะนะ เออ แล้วทีนี้แม่จ๋าก็ต้องว่างจากงานสวนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวในระหว่างที่รอพ่อกับลูกเพิ่นกำลังวุ่นวายในการก่อไฟอยู่ค่ะพี่น้อง ท่าทางจะจักสิติดบ่ติดดอก <laughs> แม่จ๋าเห็นพากันก่อไฟแต่โดนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเมื่อกี้แม่จ๋าปลูกหยังไปแน่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบวบแล้วก็มีบักเขือเทศ มีแตงกวานะคะ แล้วก็สะระแหน่กระถางเมื่อกี้แม่จ๋าเอามาลงตรงนี้ และต่างๆสมุนไพรค่ะพี่น้องสามารถกินได้เป็นสมุนไพรพร้อมแล้วก็อันนี้คือเขาบ่ตายค่ะ เห็นหมามาก็บ่เป็นหยังแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเกิดให้เฮาใหม่สำหรับมื้อนี้ก็ปลูกได้แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง
อเล็กหนูทำอะไร ฮะ
จะติดง่ายไหมน้อไฟหนูนี่ ควันอุดควันอ้าวอยู่ เป็นจั่งใดแหน่น้อ เป็นตาได้กินง่ายบ่ปิ้งย่างเนี่ย อันนี้เป็นดอกทิวลิปของเราก็แบบว่าเริ่มบานเริ่มร่วงโรยไปแหน่แล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังมองหาอยู่ว่าทิวลิปตรงนี้หมดดอกแล้วสิย้ายไปปลูกตรงไหนดีนะคะ
เฮ้ อย่าทำลูกไม่เอา
เดี๋ยวแม่จ๋าจะเข้าบ้านดีกว่าพี่น้องไปหาเตรียมของปิ้งย่างแล้วก็เดี๋ยวจะไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพร้อมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาหาเก็บผักจักกำนะคะ ในสวนหลังบ้านของเรานี่แหละเอาไว้ทาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่บ่แม่นหยังเด้แม่จ๋าอยากกินกับเห็ดย่างค่ะพี่น้อง
Marshmallow. Oder?
อือฮึ
เตรียมของเสร็จเรียบร้อย ถ่านก็กาแล้วเดี๋ยวมาย่างกันเลยค่ะ มื้อนี้ที่เราจะย่างก็จะมีสเต็กของพ่อบ้าน ไส้กรอกของน้องอเล็ก แล้วก็จะมีกุ้งสองไม้
อือฮึ
แล้วก็มีเห็ดนำนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังทาเนยกระเทียมนะคะ
อเล็ก มาเร็ว มาเร็ว มาย่างขนมปังหนูเร็ว
Ja, meine, ja, da auf wieder, darf ich? Darf ich auf wieder?
หืม
Mhm, die Wüste.
ระวังลูก
Was?
Der mag die do.
Die Wüste.
Der mag die do.
Du musst zwei.
Ja.
Mhm.
Und dann crunch.
Wo sitzt du?
Oh, crunchy, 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 oder?
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยมาก
อืม
น้ำลำไย <laughs> มาม่าเอาสีดำๆน้ำลำไย
Los.
โรสปาปาโรสเบบี
Ah, very good for Hollywood.
พอแล้วมั้งป้า สีสวยแล้วเนี่ย พอแล้วค่ะเล็กกินไป เสร็จแล้ว แม่จ๋าย่างเห็ดเพิ่ม เอาไว้ถ้าตำป่นค่ะพี่น้อง ถ้ากินบ่หมดเอาไว้ถ้าตำป่นนะคะ ตำป่นใส่พริกดิบ กินกับผัก กินกับข้าวเหนียวแซ่บเด้อค่ะ
บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ในมื้อที่บ่มีแขกมาเราก็จะเอาเตาปิ้งย่างน้อยๆแบบนี้แหละนะคะ
เห็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อือหือกุ้งหนูสุกแล้วลูก
Come on, คุณผู้ชม want to see up close.
กุ้งกำลังพอดี นี่
คะ
นี่
โอ้
ถ่ายดีๆลูกมือนิ่งๆเอาถ่าย
Yeah, I sure smell that.
ให้ป๊าป๊าหน่อยกับมาม่าเนี่ย
I want to see how it is. And
สเต็กป๊าป๊าสุกแล้วใช่ อันนี้กุ้งของหนู มาถือเองร้อนร้อนร้อน อ่า โอเคเดี๋ยว
Perfect.
perfect เดี๋ยวเป็นสีชมพูสวยงาม โอเค ได้ที่ละ สเต็กป๊าป๊า อันนี้ก็จะเป็นคะน้าใบหยิกสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นผักกาด อ่า ผักกาดเขียวปี ผักชีนะคะ นี่ แล้วก็น้ำจิ้มของน้องอเล็ก อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ เผ็ดไหมลูก เผ็ดเหรอ
Only have toast like that.
อ่าฮะ ระวังร้อนนะลูก อ่ะ จับไว้เดี๋ยวมามะ อือฮึ ว้าว อารมณ์คล้ายๆ หมูปิ้งนมสดนะคะ นี่นะคะ
Wow.
แต่ว่าเป็นเนื้อนะคะ เนื้อบด
Mmm, sauce good.
ที่เขาเจ้าเฮ็ด เอ่อ เป็นเนื้อบดนะคะ แต่ว่าหมักคล้ายๆแบบหมูปิ้งนมสดประมาณนี้นะ คะ
Mach mal das Fleisch probieren.
เนื้อที่เขาเจ้าเอามาเฮ็ดเอ่อ
Mal das Steak.
อุ่น
Very good for Hollywood.
Good โอ เค
Mama, everyone cooking, no?
อ่ะ กินเลยลูกกินเลย อันนี้
Mm-mm.
มาม่าชิมหน่อยเป็นยังไงบ้าง
But Mama, Papa said I sitting here better.
อืม อร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆนี่เข้ากันเลย เอาไหมมาม่าเอาอุ่นให้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีอยู่
Mm-hmm. I think I'm here.
โอเค เป็นเนื้อบดที่เขาเจ้าเอามาเฮ็ดเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่าแม่จ๋าเอามาดัดแปลงหมักคล้ายๆหมูปิ้งนมสดนะคะ หมักแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ใส่ผักชีพร้อม แล้วก็เอามาย่างนะคะ
ย่างไปกินไปร้อนๆค่ะพี่น้องก็แซ่บหลายแล้วก็บรรยากาศก็ดีดีค่ะมื้อนี้บรรยากาศเป็นใจคักในการปิ้งย่างครั้งแรกของปีค่ะพี่น้องเบิ่งอัปเดตสวนหลังบ้านของเราตอนแรกว่าจะเก็บสลัดไปให้พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดอ่าสลัดกินกับสเต็กกินกับเนื้อย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดอิหยังแบบนี้เนาะแต่ว่าก็คืออย่างที่บอกแล้วโซโลโฮค่ะมื้อนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิพากันมาเฮ็ดปิ้งย่างกินเนาะก็เดี๋ยวมื้อหลังจะตั้งโต๊ะใหม่เฮ็ดเอาใหม่ดีๆค่ะ ในมื้อที่มีแดดนะคะบ่ว่าแต่คน happy มีความสุขพี่น้องฟังเสียงนกเด้อนกก็เสียงแซงแซวคือกันค่ะ มีความสุขเช่นกันนะคะ
ย่างเห็ดร้อนๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยนะคะแม่จ๋ามากินนะคะนี่ กินบ่หมดก็เดี๋ยวเอาไว้ตำป่นมื้ออื่นเช้านะคะ บาร์บีคิวครั้งแรกของปีนะคะ เฮ็ดแบบฟ้าวๆค่ะบ่ได้ ตั้งโต
Ja, Mama, for you steak.
Danke เฮ็ดแบบบ่ได้ตั้งโตแม่จ๋าก็มัวแต่เข้าสวนปลูกผักโน่นนี่นั่นเนาะส่วนพ่อบ้านกับน้องอเล็กก็ดังไฟถ่าอยากกินบาร์บีคิวเพิ่นว่าอยากกินปิ้งย่างมื้อนี้แดดดีเพิ่นน่ะเออแม่จ๋าก็แบบปลูกผักเคลียร์ของโน่นนี่นั่น แล้วก็ฟ้าวนะคะ เพิ่นก็ดังไฟถ่าก็ฟ้าวมาเตรียมของ ฉุกละหุกค่ะมื้อนี้บ่ได้ตั้งโตปานใดก็จะแบบประมาณนี้นะคะ ก็จะได้แบบ
แบบนี้ก็ง่ายดีค่ะพี่น้อง
กุ้ง อ่าผักกาดเขียวปีผักชี แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม แล้วก็กินเลย อืม <laughs> อืม อืม
Very good this way.
อืม
ไอ้กินน้ำไอ้กินกุ้งก่อน
So, dann mal scharfe.
อืมเห็ดย่างร้อนๆอืม
กุ้ง
อืม
Nur scharfe Ketchup.
อืม
Danke.
เห็ดหวานแห้งพี่น้อง อืม ผักสดๆจากสวนของเรา อืม อร่อย ผักชี แล้วก็เห็ด จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อยป้าป้าอร่อยหมูปิ้ง ไม่ใช่หมูปิ้งเนื้อปิ้ง แต่ว่ามักแบบ อ่า นมสด หมูปิ้งนมสดนะคะ
ฮัลโหล
เบิ่งแม่จ๋ากะกระเซอะกระเซิง ปลูกผักโน่นนี่นั่นสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขออนุญาตกินก่อนเดี๋ยวสิเย็นก่อนเนาะจากไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มีความสุข ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะป้าปาสวัสดีครับน้อย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ
และอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของการปิ้งย่างครั้งแรกของปีนะคะ ในสวนหลังบ้านของพวกเราก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าในการที่แม่จ๋าเพาะเมล็ดผักเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งว่ามีหยังเกิดแหน่กะเพราอิหยังบ่ทันมีหยังเกิดผักบุ้งก็บ่ทันได้มีหยังเกิดค่ะพี่น้อง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหลือเชื่อมากๆว่าคือเป็นหยังเกิดดีแท้แม่จ๋าก็งงนะคะ ก็คือผักกาดเขียวปีค่ะพี่น้องแล้วก็ อ่า ตามมาก็คือเป็นคะน้าใบหยิกค่ะกำลังเกิดนะคะสำหรับคะน้าใบหยิก แต่ว่าตะไคร้ตรงนี้แม่จ๋าก็ลุ้นค่ะพี่น้องลุ้นให้เขาผ่านพ้นฤดูหนาวไปให้ได้นะคะ เป็นครั้งที่สองที่แม่จ๋าทดลองปลูกตะไคร้ค่ะ ครั้งแรกคือแม่จ๋าได้มาจากร้านเอเชียแม่จ๋ามาปลูก อ่าลำต้นเขาใหญ่ใหญ่ค่ะตะไคร้แต่ว่าเขาบ่แตกกอเนาะสำหรับครั้งนี้แม่จ๋าก็เอามาทดลองปลูกอีกรอบหนึ่งว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าสิเป็นผลแบบใดนะคะก็ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกๆคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาแม่จ๋าคิดว่าจะเคลียร์แปลงดอกไม้สีม่วงๆตรงนี้นะคะ ให้เป็นระบบระเบียบค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเคลียร์ในส่วนของกระเทียมป่าตรงนู้นนะคะก็เดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่จ๋าสิเฮ็ดได้แบบไหนค่ะก็ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีแบบแผนแต่คิดว่าอยากจะเฮ็ดนะคะ